ค่ะตอนสภาพแผลตอนนี้คือที่ถ่ายเมื่อวาน
ครับ
อันนี้ท่านเพิ่งถ่ายเมื่อวาน นี่เตารีด
ค่ะอันอันนี้คร่าวๆนะคะเดี๋ยวให้เล่า
ครับ
คนเนี่ย ขณะเนี้ย ผลสรุปเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่ายัง ยังไม่ยอมรับพ่อแม่ตลอได้ได้ดำเนินการ
ค่ะก็ น่าจะเป็นลักษณะของคดีเพราะว่าเราก็กลัวนะคะคือตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่ว่าถ้าเกิดผู้ต้องหาเขาหลุดออกมาแล้วเราจะยังไงต่อ
ครับ
ก็ มันก็ค่อนข้างกดดันแล้วก็หวาดกลัวค่ะแล้วก็เรื่องของหนี้สินที่สร้างไว้ ที่เขาให้เราไปกู้เราให้เราเอาไปเข้าไฟแนนซ์เอารถไปจำนำอะไรเงี้ยค่ะคือก็อยากจะให้ช่วยคุยเพื่อประนอมหนี้ระยะเวลามันอาจจะต้องคือรู้ว่าต้องใช้อยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันอาจจะต้อง ผ่อนระยะเวลาเพื่อให้เราสามารถแบบตั้งตัวได้ก่อน ค่ะ
เราก็คิดว่า
เอ่อเดี๋ยวนี้ คดีนี้นะครับนะวันนี้เนี่ยในการแจ้งข้อหายังไม่ได้แจ้งข้อหาเรื่องค้ามนุษย์นะครับนะเดี๋ยวหลังนี้นะครับนี่ผมก็โน้ตไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีหนึ่งนะครับนะถ้าหากว่าเข้าข่ายในเรื่องค้ามนุษย์นะครับซึ่งเป็นความผิดที่แบบต้องโทษบทหนักนะครับก็จะต้องดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรายละเอียดในสำนวนสอบสวนนะครับ เรื่องการสอบสวนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะต้องทำให้เร็วเพื่อจะเอาตัวผู้กระทำผิดไปลงโทษให้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้องสองคนเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาที่มูลนิธิเมื่อวาน นะคะแล้วก็คนหนึ่งอยู่ราชบุรีเราได้ไหมอีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งธนเมื่อคืนก็เลยเอารถไปรับกันนะคะกว่าจะถึงมูลนิธิสองยามก็เลยไลน์ไปเรียนท่านว่ามีมีเพิ่มนะสองรายแต่ว่าถ้าบทรายอื่นๆก็เดี๋ยวค่อยนะคะถ้ามีใครมีก็ประสานได้นะ
ให้มามาที่พี่ติ๊กเลยติ๊กของมูลนิธิ
มา ค่ะมาที่มูลนิธิก็ได้นะคะเราก็มี
ครับครับครับ
safe house ให้อยู่ขอขอเรียนเพิ่มเติมว่าที่เราพูดเรื่องค้ามนุษย์เนี่ยก็คือ เอ่อทางฮารุเนี่ยเขาบังคับให้แม่เนี่ยเซ็น
รับสภาพหนี้
ลูกค่ะเซ็นยกลูกให้ค่ะ
อ๋อ
สองคนโดยที่รับสภาพหนี้ใช่ถูกต้องก็คือรับสภาพหนี้แต่จริงๆไม่ได้เป็นหนี้หรอก
นี่ลำบาก ไม่ได้เป็นหนี้ครับ
ค่ะเป็นหนี้อะไรของเขาไม่รู้ล่ะแต่เขาแล้วเขาก็ตรงนั้นนะคะก็เป็นเรื่องที่ทางนี้เขาก็กังขาว่าเอ๊ะมันเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อันนี้จะมีการขยายผล
นี้นะครับเดี๋ยวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอ่อคือตอนนี้การจับกุมเนี่ยยังมีผู้หาอยู่สองคนนะครับนะคือนายฮารุกับลูกน้องก็อีกคนหนึ่งนะครับนะทีนี้เอ่อเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยก็จะขยายผลต่อนะครับนะก็ถ้าไปเกี่ยวข้องกับใครแล้วเป็นความผิดก็ต้องดำเนินคดีหมดนะครับนะส่วนในส่วนผู้เสียหายใหม่นะครับนะที่มาเพิ่มเติมก็เดี๋ยวต้องสอบสวนนะครับถ้าเป็นความผิด เข้าไปถึงก้าวไปถึงเรื่องความผิดฐานค้ามนุษย์ก็จะดำเนินคดีไปตามกระบวนการกฎหมายต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปขยายผลต่อนะครับ นะ
ที่เขาโดนหลอกมาตลอดเนี่ยมันมันคือฮารุที่เขาโยงใยไปเยอะมากเดี๋ยวให้ทางทางตำรวจสอบดีกว่านะคะเพราะเรื่องมันลึกลึกมากนะคะก็ต้องมอบให้ท่าน
เยอะ ได้ ครับครับ
รองผบและต้องขอบคุณนะคะต้องขอบคุณท่าน
เดี๋ยวร่วมกันนะ
รองผบตรก็ขอฝากขอบคุณในเรื่องของระนองด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องระนองเนี่ยที่ท่านได้กล่าวเมื่อสักครู่เนี้ยพ่อเลี้ยงทำร้ายลูกอายุแค่เพียงเท่าไหร่
สี่ขวบสี่ขวบ
สี่ขวบเสียชีวิตนะคะเสียชีวิตมาต้องนานพอสมควรเป็นเดือนกว่าตอนนี้ทาง
ถึงตาย เดือนกว่าครับ
คุณหมอฮะทางนิติเวชก็ไปทำงานที่ท่านก็โทรศัพท์เข้ามาบอกว่าผมรับไม่ได้ผมไม่ยอมอะไรเงี้ย ก็เลยเเป็นที่มาที่ไปท่านก็โทรเรียนท่านรองผบตร ท่านสุรเชษฐ์ วันศุกร์วันเสาร์ท่านให้ไปจับแล้ว นั้นยังอยู่พัทลุงโทรมาบอกว่าจับแล้วก็ต้องขอบคุณมากคือสิ่งใดที่เดน รับเรื่องมาเนี่ยก็ขอฝากนะคะก็อยากให้ว่าเดนทำให้งานหนักไปเลยนะ
ครับครับยินดีครับยินดี ไม่เป็นไรครับยินดีครับ
แต่เดนต้องการที่จะให้เดนทราบว่าท่านผู้บัญชาการทางบชนก็ทำงานดีมาก
เข้มแข็งครับนี่คือ
แต่ว่าเดนก็ส่งส่งเรื่องนี้ไปฝากด้วยแล้วกันเพราะว่าเขาก็ข้องใจแล้วก็อยากจะอะไรต่างๆทางมูลนิธิก็ขอ
เร็ว ได้ครับ ได้ครับ
ส่งมอบเรื่องให้ท่านนะคะแล้วก็ในเรื่องสุขภาพจิตอะไรเนี่ยเราจะดูกันเองนะคะจากทางตำรวจโรงพยาบาลตำรวจค่ะก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆค่ะ
นี้นะครับเดี๋ยวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอ่อคือตอนนี้การจับกุมเนี่ยยังมีผู้หาอยู่สองคนนะครับนะคือนายฮารุกับลูกน้องก็อีกคนหนึ่งนะครับนะทีนี้เอ่อเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยก็จะขยายผลต่อนะครับนะก็ถ้าไปเกี่ยวข้องกับใครแล้วเป็นความผิดก็ต้องดำเนินคดีหมดนะครับนะส่วนในส่วนผู้เสียหายใหม่นะครับนะที่มาเพิ่มเติมก็เดี๋ยวต้องสอบสวนนะครับถ้าเป็นความผิด เข้าไปถึงก้าวไปถึงเรื่องความผิดฐานค้ามนุษย์ก็จะดำเนินคดีไปตามกระบวนการกฎหมายต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปขยายผลต่อนะครับ นะ ขอให้สบายใจนะโอเคโอเคนะโอเคนะ นะนะหนูไม่ต้องห่วงเลยนะ เรื่องทำร้ายไม่มีนะครับขอให้มั่นใจนะเออนะครับนะ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้ข้อมูลนิดนึงนะคะนะเออเราได้ขยายผลต่อได้นะเออไม่เป็นไรผมผมรับเรื่องไว้เองแล้วนะขอให้สบายใจนะโอเคครับครับโอเคโอเคครับครับ
จากการที่ได้รับการชักชวนนะคะให้เข้ามาร่วมทำธุรกิจแล้วก็มีการสร้างตัวตนของของผู้ต้องหานะคะว่าให้เราเชื่อว่าเขาเป็นคุณหมอ อยู่สถานทูตอเมริกาค่ะแล้วก็เป็นสัญชาติเกาหลีญี่ปุ่นลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ดูแล ประชาชนชาวอเมริกันที่เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะก็คือทำงานทั้งที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็ที่สถานทูตอเมริกาค่ะ แล้วก็หลังจากที่มีการชักชวนให้ร่วมลงทุนแล้วก็ เอ่อให้ระดมทุนหาเงินมาเพื่อลงทุน หลังจากนั้นเขาก็จะมีการสร้างตัวตนเป็นระยะระยะทำให้เราเชื่อว่าเขาเป็นเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆค่ะแล้วก็ จะเริ่มมีการมาทำร้ายร่างกายกันจริงๆก็น่าจะประมาณเดือนตุลาปีหกสี่อะค่ะที่ อ่าเริ่ม เหมือน อ้างว่าเสียค่าปรับจากการที่ไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าการออกงานอีเวนต์หรือว่าการรับงานจากลูกค้าในการรีวิวสินค้าค่ะแล้วต้องเสียค่าปรับ แล้วก็ต้องหาเงินมาเพื่อจ่ายค่าปรับ ก็จะบังคับให้เราขายทรัพย์สินที่มีอยู่อะค่ะก็หลายรายการนะคะเดี๋ยวตามรายละเอียดที่ได้ได้ให้ไปแล้วค่ะ แล้วก็พอผลิตภัณฑ์เริ่มออกผลิตภัณฑ์ที่ขายก็จะเป็นคอลลาเจนนะคะ เริ่มออกเดือนกุมภาปีหกหกห้าค่ะ ก็ เขาก็จะเริ่มมีการบังคับให้ทำยอดถ้าทำยอดแต่ละวันไม่ได้ก็คือจะต้องหาเงินมาชดเชยตามจำนวน เอ่อประมาณวันละสิบลังก็คือช่วยกันขายสามคนนะคะ ถ้าไม่ได้ก็คือสิบลังก็ประมาณสองแสน ค่ะสองแสนกว่าบาทก็ถ้าไม่ได้ก็จะต้องหาเงินยืมญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อเอาเงินมาให้ได้ตามจำนวนยอดที่เท่ากับที่จะต้องขายอะค่ะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ เขาก็จะพยายามโน้มน้าวเราว่าการรับราชการเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการที่จะ มารับงานอีเวนต์เช่นการไปงาน Miss Thailand Universe หรือว่าการไปประกวด Miss Universe ซึ่งมันต้องไปต่างประเทศอะค่ะก็เริ่มโน้มน้าวให้เราเราออกจากราชการ แล้วมันมีเรื่องของ เงินบำเหน็จบำนาญนะคะ ก็หลังจากที่ลาออกเดือนมกราปีหกห้าค่ะก็มันได้เงินบำเหน็จมาเกือบหนึ่งล้านนะคะก็คือหลังจากได้ก็คือเขาเอาไปหมดเลย
อืม
ระหว่าง